พบกับช่องช้าง Family น้องจูเนียร์นะครับ วันนี้เรามาดูขาใหญ่กันหน่อยวันนี้ วันนี้ลุงโหน่งเข้ามาแล้ว ควานประจำควานประจำตำแหน่ง พี่หนาวสุดหล่อ ฮะ ลุงโหน่งมาไม่เห็นดื้อเลยเว้ย เข้าท่าแล้วนี่เข้าท่าแล้วนี่ฮะ น่าจะถูกโฉลกกันแล้วนี่ฮะ ฮะนี่ลุงโหน่งมาก็ได้กินฟักทองตอนเช้านี่
กินให้หมดก่อน
อย่าดื้อเด้ออย่าดื้อเด้อ อย่าดื้อเด้อ
รอกินให้หมดก่อนแล้วกินอ่ะ
เออค่อยๆกินนี่เห็นไหม ลุงโหน่งมาเขาก็ป้อนอาหารตอนเช้า เห็นไหม ลุงโหน่งมาอยู่ได้กินหรือเปล่า ฮะ อย่างนั้นอย่าดื้อเด้อ อะไรพี่ปุ๊ก ทำไมเป่า แรงจังเลยตกใจหมดเลยนี่ฮะ เห็นไหม นี่ โอ้ยงาน้อยออกแล้ว
เออวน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 
โอ้ โห โอ้ อนาคตช้างงานี่นี่นะ งาสวยนะนี่ งาลำใหญ่ๆออกมาเด้อ นะ งาน้อยๆนี่นะอย่าไปหาจิ้มต้นไม้เด้อ เดี๋ยวมันจะหักนะ อืม ไม่อยากได้นะงาน้อยๆนี่ เก็บไว้มันจะหล่อนะ เป็นช้างงาไม่มีงานี่มันไม่หล่อนะ เออ ไม่หล่อนะ
ไอ้จี ฮะไอ้จี
อืม อืมสวัสดีครับดอยออกเสียงด้วย อีกหน่อยเร็ว อีกหน่อย
มันหมดเลยนะมันหมดเลยเนี่ย
อีกหน่อยเร็ว
โอ้โห
โอ้งาออกเร็วจังเลย นะ ไม่ใช่ออกสองนิ้วแล้ววันนี้ฮะ อ่าสุดยอดสุดยอด อืมสุดหล่อแล้วนี่ มาให้คุณปู่จับมือหน่อย จับมือหน่อยครับชิคแคนนี่โอ้ยอะไรอะไร นะ อืม นะ มีใครเปี้ยตูดหรือเปล่า อย่าดื้อเด้ออย่าดื้อเด้อ ถ้าดื้อเดี๋ยวเขาเปี้ยตูดนะปู่ไม่ได้อยู่ด้วยนะ เขาเปี้ยตูดหนูนะ นะ นักเลงเขาอีดอยเนี่ย นักเลงเขาอีดอยเนี่ย อืม ต้นหนาวสุดหล่อ ต้นหนาวสุดหล่อนี่ฮะ ทุกวันนี้ไม่ไม่ชนแล้วไม่ชนแล้ว ไม่ชนแล้วเขานิสัยดีแล้วเนี่ย
โอเคกูปรับครับ
เออเขานิสัยดีแล้วไม่ชนเนาะ จะไปชนฝรั่งไม่ได้นะลูก ไม่มีใคร เอาอาหารไปให้หนูนะ หนูต้องนิสัยดีๆเออเราเป็นผู้ชาย เป็นช้างงาต้อง บุคลิกดีนะ อืมต้องบุคลิกดี เงียบเงียบนิ่งนิ่ง
อืม
อืม เงียบเงียบนิ่งนิ่ง แม่แม่เอฟ
อืม
ซี จะได้รัก นักท่องเที่ยวเขาก็มาเห็นเขาก็โอ้ยทำไมน่ารักจังเลยนะ อืมอย่ามองข้ามนะเห็นไหมพี่จูเขา พี่จูเขาน่ารักนะพี่จู พี่จูเขาไม่สนนะ เขามีแต่อ้อนอย่างเดียวนะพี่จูนี่ พี่จูนี่เขาอ้อนอย่างเดียวนะอ้อนกินอย่างเดียวนะ
เอาเดี๋ยวให้กินเอาเลย
อืม ใครเห็นเขารัก อยากเอาอาหารมาให้เยอะ
อืมมาอ่อนกูเนาะ มาอ่อนเนาะ
ๆอืม
ให้กินให้กินเนาะเนาะเนาะ
อืม อืม
เนาะ
<laughs> เฮ้ สุดหล่อ สุดหล่อเลยเนี่ย อืม อันนี้ตูดใคร อ่ะ หาพี่ปุ๊กอ่ะ บรรยากาศตอนเช้าเช้าครับ บรรยากาศตอนเช้าเช้าเนี่ย
กินเลย
แม่นา ให้ผมหม่ำนมหน่อยแม่นา เราจะได้โตเร็วๆทันพี่จู นั่นพี่จูเขา อืม หัดขึ้นรถเด้อ หัดขึ้นรถเดี๋ยวจะพาไป เที่ยวงานนะ แม่แม่ เอฟ ซี คนไหนมีงานมีขึ้นบ้านใหม่มี แห่นาค แห่ ต้นเงิน แห่ปอยหลวงแห่ สลักพัด แห่กฐินนี่เออ เดี๋ยวพ่อจ๋าเขาจะพาไป พาไปโชว์ตัวหน่อย ไปไปสองคนกับพี่จูเด้อ อืม เดี๋ยวปูจะ ตัดชุดให้สวยๆสวยๆหล่อ
เด้อเด้อ อ่าไปดูส่งแม่เด้อ
ๆสวยๆหล่อๆเด้อ อืม จะได้กินอาหารอร่อยๆนะ พาไปกินอาหารอร่อยๆนอกบ้าน อืม โอเคหรือเปล่า อ่าหม่ำนมก่อนหม่ำนมก่อน อันนั้นก็โยกอย่างเดียวนะแล้วลูกมันจะดูดนมได้หรือเปล่าเนี่ยฮะ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ มาดูความเจริญเติบโตของไอ้ น้องต้นหนาว อืม เราจะโตเราจะโตเนี่ย เราจะโตเราจะน่ารัก เราจะไม่โซน โอเคหรือเปล่า โอเคหรือเปล่า โอเค ก็จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องช้าง Family น้องจูเนียร์ เฮียต้นหนาว สวัสดีครับ